Isuzu D-Max คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 70,000 โล 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับได้เป็น Isuzu D-Max 3.0 Z Prestige Hi-Lander นะครับโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยครบๆเลยนะครับ โอ้โห ไฟเลี้ยวนะ สปอร์ตมากๆเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมยางมิชลินนะครับผมปี 2023 ดอกยางใช้กันมายาวๆเลย คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ ข้างในคุมโทนด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆเลยนะครับ ใครตามหารถกระบะใช้งานดีๆนะหรูหราคันนี้จะมาให้เลย จอกลาง touch screen ได้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายสุดๆเลยพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ เทคโนโลยีนะครับไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะ สี่ประตูแบบนี้นะครับกว้างขวางสะดวกสบายฝ้าเพดานสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ท้ายรถคันนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหไฟสวยมากนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองเลยกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะเวลาถอยเข้าถอยออกนะครับครับคันนี้นะครับราคาค่าตัวเพียงแค่ 539,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับผมสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมเลยครับ